สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะเป็นคลิป Random นะ พลังงานแบบสุ่มนะคะ เป็นแรงดึงดูดคู่โซเมทเข้ามาในชีวิตนะคะ เนื่องจากพลังงานสัญญาเนี่ยช่วงนี้นะจะเป็นคู่โซเมทคู่ twin flame นะคะ ขึ้นมาเด่นมากๆในทุกราศีเลยนะ ดังนั้นเรามาใช้พลังพลังบวกของเรานั่นเองนะคะ ในการดึงดูดให้คู่แท้รักแท้คู่ของเราเข้ามาในชีวิตอย่างรวดเร็วและราบรื่นนะคะ เรามาดูทิศทางกันว่าคลิปนี้อยากบอกอะไรในแง่ของแรงดึงดูดนะ ขอทิศทางพลังงานเริ่มจาก Wisdom Oracle ก่อนนะคะ ขอสัญญาณนะคะ ทิศทางพลังงานแรงดึงดูดคู่โซเมทของคลิปนี้ ว้าว time to go นะ ถึงเวลาที่ต้องไปต่อ อะไรก็ตามนะคะ ที่คอยบล็อกหรือหยุดยั้งคุณไว้ บอกเลยตอนนี้แรงดึงดูดนี้จะทำให้คุณเนี่ยได้ลุกขึ้นแล้วก้าวต่อไปได้อย่างรวดเร็วราบรื่น พลังงานคือถึงเวลาแล้วที่จะต้องไปต่อนะคะ ว้าวเลย ทีนี้มาดูสัญญาณจาก Animal Spirit นะคะ สัญญาณ Animal Spirit อยากบอกอะไรในแง่ของพลังงานนะ อยากบอกอะไรผู้ที่เข้าชมคลิปนี้ ในแง่พลังงานแรงดึงดูดนะคะ ว้าว สัญญาณคือ This and that are true ทุกอย่างจะกลายเป็นความจริง โอ้โห Life is speeding up ใช่เลยนะคะ ชีวิตเนี้ยกำลังจะติดสปีดอย่างรวดเร็วนะคะ แสดงว่าณตอนนี้อะไรที่คุณต้องการนะ คุณกำลังมีแรงดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาได้อย่างรวดเร็ว ว้าวมากๆเลยนะคะ แล้วทุกอย่างที่เราวางแผนไว้จะกลายเป็นความจริง พลังงานดีมาก มาดูกันต่อนะคะ ขอดูสัญญาณพลังงานของผู้ที่เข้าชมคลิปนี้นะคะ ขอดูสัญญาณพลังงานของตัวคุณหน่อยนะ โอ้โห สัญญาณอัศวินถือไม้เท้า ใจกล้านะคะ ใจกล้ากล้าหาญ มันจะมีพลังเหมือนทำให้เรารู้สึกฮึกเหิม ฉันต้องไปต่อ แล้วไปต่อแบบดีเลิศมากๆด้วยนะคะ มีพลังมี energy นะ สัญญาณเนี่ยมีแรงดึงดูดเรื่องการเดินทางด้วยนะคะ การเดินทางจะนำความสำเร็จมาให้นะ ว้าว สัญญาณไม้เท้าขึ้นอีกแล้ว สามไม้เท้า อะไรที่คุณรอคอยนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยก็เข้าใกล้มากๆเลย ถึงเวลาที่อาจจะต้องบุกแล้วนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องสารภาพ ถึงเวลาที่จะได้เจอกันนะ เป็นพลังงานของการรอคอยจังหวะเวลาที่ใช่ ที่คุณจะได้ไปต่อนะ โอ้โห ใช่เลย จะมีแรงดึงดูดเคมีตรงกันดีงามมากๆนะคะ สัญญาณพลังงานของตัวคุณนะคะ เมื่อได้สัมผัสกับพลังความรัก มันจะเกิดแรงฮึกเหิมนะ มันจะเกิดเป้าหมาย มีอะไรที่เราอยากจะทำให้สิ่งนั้นสำเร็จนะ นะ โอ้โห สัญญาณสิบดาบไม่ธรรมดา ถึงเวลาในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ อะไรที่เป็นวิบากในชีวิตเราเรื่องความรักจบสิ้นไปนะคะ ถึงเวลาเริ่มต้นใหม่มีชีวิตใหม่นะ โอ้โห ต้องพุ่งไปแล้วล่ะ การเดินทางกับการสื่อสารจะทำให้คุณได้พบเจอคู่โซเมทคนนี้นะคะ คุณอาจจะสื่อสารถึงใครบางคนอย่างรวดเร็ว หรือตัวเขาเองอาจจะส่งข้อความมาหาคุณอย่างรวดเร็วก็ได้นะคะ รูปแบบชีวิตที่เปลี่ยนไปเพื่อสิ่งใหม่ที่ดีงามมากกว่าเดิมนะคะ โอ้โห ว้าวมาก เรามาดูกันต่อนะคะ ขอสัญญาณใครคนนั้น คนที่เป็นคู่โซเมทของคุณนะคะ แรงดึงดูดของคุณจะดึงดูดใครเข้ามานะ แล้วเขามีสัญญาณอะไรยังไงบ้างนะคะ ที่อยากบอก โอ้โห สัญญาณเดอะซัน ว้าวมากๆ มีความเป็นคนไกลต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม หรือว่าอาจจะมีช่วงอายุช่วงวัยแตกต่างกันได้นะคะ จะมีความต่างบางอย่างที่จะทำให้ชีวิตเราปิ๊งปังสดใสขึ้นมาเลยนะคะ คนคนนี้ โอ้โห สิบไม้เท้าอีกนะคะ แถมเป็นคนที่มีความขยัน ขยันมุ่งมั่นตั้งใจในชีวิตนะคะ ในเรื่องอาชีพหน้าที่การงานมั่นคงมากๆ มีอาชีพเป็นเจ้าของกิจการ หรือว่าทำงานในตำแหน่งใหญ่โตก็ได้นะคะ ต้องดูแลผู้คนเยอะแยะมากมาย ต้องรับผิดชอบนะ ความสามารถของเขาเนี่ยจะทำให้เขาอะประสบความสำเร็จในชีวิต ดังนั้นคนคนนี้บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาสั่งสมบารมีมาดีงามมากๆแล้วนะคะ และเป็นจังหวะเวลาในชีวิตเขาที่จะได้พบเจอคู่นะคะ โอ้โห สัญญาณสิบถ้วย คนคนนี้กับคุณนะคะ มีเกณฑ์สัญญาณที่จะได้สร้างครอบครัวด้วยกัน แล้วเป็นพลังงานของความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยนะคะ แล้วเป็นความรักที่ดีงามมากๆด้วยนะ สัญญาณสิบถ้วยไม่ธรรมดา โอ้โห สัญญาณของเก้าไม้เท้า เอ่อ เมื่อเขาเจอกันกับคุณเนี่ย เขาจะจริงจังกับคุณมากๆนะ ถ้าได้สื่อสารพูดคุยเนี่ย บอกเลยว่าเขาพร้อมที่จะคุยกับคุณ หรือเปิดใจกับคุณเนี่ย เรียนรู้กันอย่างที่คุณต้องการเนี่ย คุณต้องการเวลาแค่ไหนเขาก็โอเคนะคะ พลังสัญญาณของคนคนนี้เขาจะหวงคุณมากๆด้วย เพราะว่ากว่าที่คุณกับเขาจะได้เจอกัน อาจจะต้องมีการพิสูจน์อะไรบางอย่าง ให้มั่นใจชัดเจนในเรื่องความมั่นคงอะ ในเรื่องของหัวใจนะคะ เชื่อใจได้ มั่นใจได้ ซื่อสัตย์จริงใจประมาณนั้นนะ โอ้โห สัญญาณ เด็กถือเหรียญ คนคนนี้เขาอาจจะเคยวาดฝันในชีวิตของเขาว่าเขาอยากจะพบเจอคนที่ใช่ คนที่ทำให้โลกเขาสดใสปิ๊งปังอะไรแบบประมาณนี้นะคะ แล้วเมื่อยังไม่เจอใครคนนั้น เขาก็อาจจะไปลุยเรื่องงาน เรื่องความมั่นคง เอ่อ อาจจะไปพัฒนาเรื่องการเรียน การทำงาน การเงินนะคะ เมื่อเจอคนที่ใช่ นั่นคือสิ่งที่เขาเคยตั้งใจเอาไว้ตั้งนานแล้วว่า เมื่อเจอคนที่ใช่ นั่นคือประตูความรักเปิดเลยนะคะ โอ้โห สัญญาณอัศวินถือดาบ เขาจะจริงจังมากๆ รักแล้วไม่เปลี่ยนใจนะคะ จะลุย จะสู้จริงจังมากเลย เพื่อเอาชนะหัวใจคุณให้ได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ตาม คนคนนี้พร้อมลุยนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ โอ้โห สัญญาณสองดาบ พร้อมที่จะลงมือทำอะไรก็ตามที่แม้ว่าเสี่ยงก็ต้องยอมประมาณนี้นะ รู้ว่าเสี่ยงแต่ใจก็ยอมนะ พลังงานคือสัญญาณของคนที่จะตัดสินใจด้วยความรู้สึกที่จริงจังมุ่งมั่นมากๆในเรื่องความรัก โอ้โห สัญญาณ Magician นะคะ แล้วเขาจะได้อย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้ อะไรก็ตามที่เขาจริงจังลุยอ่ะ ฉันทุ่มเทเต็มที่เพื่อสิ่งนั้นประมาณเนี้ย เขาจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีมากๆในเรื่องความรักเช่นกัน เนื่องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าทิศทางชีวิตของเขาอะถูกกำหนดมาไว้แบบนี้นะคะ ว่าจะต้องลงมือทำเต็มที่ ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ เมื่อได้มาแล้วก็จะเห็นคุณค่ากับสิ่งนั้นมากๆนะคะ โอ้โห รอคอย รอคอยเธอมาแสนนาน สิ่งที่เขากังวลอาจจะเป็นจังหวะเวลาว่าเมื่อไหร่จะได้เจอกัน หรือเมื่อไหร่ที่เขาจะได้เจอคู่โซเมทของเขานะคะ ถ้าหากคนคนนี้ถูกพันธนาการหรือมีอะไรที่ยังบล็อกเขาไว้ในชีวิตเขาอะ เขาน่าจะรอจังหวะเวลาให้ตัวเองเป็นอิสระนะ เขาเชื่อมั่นว่าเขาจะเจอคู่โซเมทนะคะ ว้าว สัญญาณห้าดาบ อุปสรรคเข้ามาในชีวิตเขาเพื่อทดสอบว่าเขาจริงจังมากแค่ไหน สัญญาณพลังงานเหมือนเขาจะต้องเจอเรื่องราวของคนรอบตัว อาจจะเป็นพ่อแม่ ครอบครัวเพื่อนนะคะ หรืออะไรก็ตามที่อยู่รายล้อมตัวเขาว่าเขาจะต้องจัดการสิ่งนั้น เขาจะต้องจัดการสิ่งนั้นด้วยความใจเย็นนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นพันธนาการเขาก็ได้ คือเขาติดอยู่กับปัจจัยอะไรหลายอย่างนะคะ ที่ต้องบริหารจัดการในเรื่องความรัก เรามาดูกันว่าแล้วคุณกับเขาเนี่ย ถ้าหากว่าจะเจอกัน จะลงเอยกันมีแรงดึงดูดกันเนี่ย มีอะไรที่อยากบอกไหม โอ้โห สัญญาณเก้าดาบ คุณกับเขาอาจจะต้องร่วมมือกันน่ะ อย่าคิดไปเองฝ่ายเดียวนะ เมื่อรู้จักกันแล้วควรที่จะแบ่งปันในเรื่องของความรู้สึก ช่วยสนับสนุนส่งเสริมกันนะคะ ไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดมากอะไรเงี้ยนะคะ จะต้องมีพลังใจพลังความรักที่มั่นคง โอ้โห สัญญาณ Nine of Cups เป็นสัญญาณของการเตรียมความพร้อมเรื่องของความรู้สึก ต้องไม่ท้อแท้ ต้องไม่หวั่นไหว กับสิ่งล่อใจหรืออะไรหลายอย่างที่เข้ามาทดสอบนะคะ ว้าว ราชินีถือถ้วย แล้วคุณทั้งคู่จะได้รับความรักที่ตัวเองตั้งใจนะคะ ราชินีถือถ้วยมาเติมเต็มเก้าถ้วยนะ คุณทั้งคู่จะได้ครองรัก จะได้แต่งงาน จะได้ครองคู่กันนะคะ โอ้โห สัญญาณแปดดาบ ถ้าหากว่าคุณกับเขายังไม่ได้คุยกัน นี่ก็คือเวลาที่คุณจะได้คุยกัน นี่คือเวลาที่คุณจะได้เปิดใจ ถ้าหากเป็นใครคนหนึ่งคนที่คบคุยกันอยู่ หรือว่าอยู่ในความรู้สึกในความสัมพันธ์นะคะ หรือมีประเด็นเนี่ย น่าจะถึงเวลาที่คุณจะต้องสื่อสารกันนะ การสื่อสารจะทำให้เอาชนะความกลัวทุกอย่างได้นะคะ เพราะว่าเราจะรู้ว่าอีกฝ่ายรู้สึกยังไงกับเราอะเนาะ โอ้โห ใช่เลย อัศวินถือไม้เท้า ต้องลุย ต้องลุย ต้องจริงจัง สัญญาณเท่มากเลยนะคะ ต้องลุยไม่ยอมแพ้ ทิศทางเปิดแล้ว ดังนั้นใช้พลังความฮึกเหิมของเรานะคะ ในการที่จะทำให้เรื่องนั้นสำเร็จให้ได้นะ ใช่เลย The Temperance เอ่อ จะมีเหตุการณ์ที่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไป สู่สิ่งที่ดีงามมากขึ้นเมื่อเราฮึดสู้นะคะ ใช่เลย เป็นหนึ่งเหรียญจะได้เริ่มต้นความรักใหม่สิ่งใหม่ ชีวิตใหม่ที่มั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยด้วยกันนะ พลังดีมากๆนะ สัญญาณของ Fairies Oracle นะคะ Fairy Oracle อยากบอกอะไรผู้ที่เข้าชมคลิปนี้บ้าง แรงดึงดูดคู่โซลเมทนะคะ โอ้โห Solitude การที่คุณใช้เวลากับตัวเองนะคะ ในการคิดทบทวน พลังงานเหมือนถึงเวลาที่ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างแล้ว สัญญาณเนี่ย ถ้าหากคุณอยู่กับตัวเองเนี่ย เมื่อคุณตอบใจตัวเองได้ว่าอะไรคือความหมายในการที่จะมีความรัก มีชีวิตคู่หรือใครที่คุณต้องการน่ะ เมื่อคุณใช้เวลากับตัวเอง คุณจะตอบคำถามนี้ได้ แล้วขอให้ลุกขึ้นมาทำตามความฝันนั้นนะคะ โอ้โห การตื่นรู้ความเข้าใจชีวิตปรากฏขึ้นมานะ โอ้โห โฮป และขอให้มีความหวังอยู่เสมอ มีศรัทธา มีความหวังนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ พลังงานออกมาบอกเลยว่า ความคิดบวก ทัศนคติทางบวก ความหวังที่มีอยู่เสมอ จะเป็นแรงดึงดูดสำคัญมากๆนะคะ จะทำให้ชีวิตเราเกิดการเปลี่ยนแปลง นั่นคือถึงเวลาที่เราจะต้องใช้พลังของเราในการไปต่อก้าวต่อไปในอนาคตนะ ว้าว สัญญาณจาก Love Angel Oracle นะ อยากบอกอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้นะคะ ในเรื่องความรัก โอ้โห Overthinking Angel ออกมาว่าอย่าคิดเยอะนะคะ อย่าคิดเยอะ ปล่อยใจชิลๆ สบายๆ บางทีการคิดเยอะไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดพลังงานลบขึ้นมาได้ มันก็จะบล็อกเรานะคะ มันจะปิดกั้นปิดบล็อกเรา ดังนั้นเปิดใจไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คิดชิลๆ สบายๆ ว่าฉันจะแฮปปี้มีความสุขนะคะ แล้วพลังนั้นน่ะจะเป็นพลังบวกที่ดีสำหรับคุณนะในทุกเรื่องเลยนะคะ โอ้โห สัญญาณ พลังงานของคนไกล พลังงานของคนไกล รักทางไกล คนที่อยู่ไกลกันหรือยังไม่รู้จักกันปรากฏขึ้นมานะคะ พลังงานนี้สำคัญมากๆคือแรงดึงดูด ต้องมีแรงดึงดูดที่ดีงามสวยงามระหว่างกันนะคะ มีความหวังในความรัก ไม่หมดหวังไปซะก่อนนะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ คุณจะดึงดูดความรักเข้ามา โดยที่ใช้พลังงานบวก พลังความรู้สึกที่แบบว่าฉันนี่แหละที่จะได้รับความรักที่ดีที่สุด คนที่ดีเลิศกำลังเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ให้เรามีความสุขแฮปปี้ในชีวิต มีพลัง energy ที่จะก้าวไปข้างหน้า หล่อๆสวยๆประมาณนั้นนะคะ โอ้โห Keep the door open ใช่แล้ว เปิดใจ เปิดประตูเอาไว้นะคะ อย่าปิดกั้นความรู้สึกของตัวเอง อย่าปิดโอกาสนะ เปิดเอาไว้เลยนะคะ เปิดโอกาส ถ้าตอนนี้ปิดอยู่เปิดเลยนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องไปต่อแล้วนะ การใช้ชีวิตที่สวยงามดีงามนะคะ แล้วคุณจะดึงดูดคู่โซเมทเข้ามา อย่างรวดเร็วและง่ายดายนะ อย่าไปคิดเยอะนะคะ โอ้โห redirect your thought ใช่เลย ออกมาย้ำว่า redirect คือเปลี่ยนทิศทางความคิดใหม่เถอะนะ อะไรที่เรายังติดอยู่กับความคิดเดิมๆ เราต้องเปลี่ยนตัวเองนะ ปลดตัวเองออกจากสิ่งนั้นนะคะ คุณจะสามารถดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีงามเข้ามาได้เมื่อคุณเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะ <laughs> พลังงานออกมาเลิศมากเลยนะคะ โอ้โห Deepening คุณจะได้ค้นพบความสัมพันธ์ที่แบบลึกซึ้งมากๆ เขาบอก in next few months นะคะ คุณจะพบกับสิ่งที่คุณรอคอยในอีกไม่กี่เดือนนี้นะคะ ในเร็วๆนี้ด้วยนะ พลังงานมีแรงดึงดูด สิ่งดีงามเข้ามาในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ว้าว โอ้โห Open yourself to love ใช่แล้ว เปิดใจที่จะรักนะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปิดใจเปิดรับคู่โซเมทเข้ามาในชีวิตเรานั่นเอง เรามาดูข้อความจากคู่โซเมทกันหน่อยนะคะ ว่าคู่โซเมทของคุณเนี่ยอยากบอกอะไรอะ เรามาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ข้อความออกมาหกข้อความนะคะ ขอข้อความแรกก่อน เอาตรงกลางนี้ I'm thinking of you whole day ว้าว เขาบอกเลยว่าเขากำลังคิดถึงคุณทั้งวันเลยนะคะ ว้าวเลย อยากพบเจอคู่โซเมทเร็วๆ คิดถึงคุณมากๆ ข้อความที่สองเขาบอกว่า I will take care of you and your heart ว้าว เขาจะดูแลตัวคุณอย่างดีนะคะ แล้วก็จะดูแลหัวใจคุณด้วยนะ ทั้งตัวและหัวใจนะคะ เขาจะ take care ดูแลคุณอย่างดีมากๆ มาดูข้อความที่สามนะคะ We will walk through each step together ว้าว เราจะเดินไปด้วยกัน ผ่านทุกย่างก้าวไปด้วยกัน เราจะไม่ปล่อยมือกันแน่นอนนะคะ เราจะไปด้วยกันเสมอ คนคนนี้เขาอยากให้ความเชื่อมั่นกับคุณนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ ขอข้อความที่สี่นะคะ I believe in you and our relationship ว้าว เขาเชื่อในตัวคุณนะคะ แล้วก็เชื่อในความสัมพันธ์ของคุณและเขาด้วย นั่นหมายถึงว่าความเชื่อนี้มันคือความหวังแรงศรัทธา มันคือพลังที่ดีมากๆนะคะ เป็นพลังงานบวกที่เชื่อมั่นในความรักนะ โอ้โห สัญญาณดีมาก อีกสองข้อความนะคะ เรามาดูข้อความนี้ Where have you been before we meet each other? ว้าว คุณไปอยู่ไหนมาก่อนที่เราจะได้เจอกันนะคะ ทำไมเราเจอกันช้าเหลือเกิน <laughs> นะ คุณไปอยู่ไหนมาเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ตอนนี้นะคะ เมื่อเจอกันแล้ว เขาเหมือนมีจิตวิญญาณที่ให้คำมั่นสัญญากับคุณเลยนะคะ คู่แท้ คู่โซเมทนะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณ เขาให้คำสัญญากับคุณนะคะ ในเรื่องของการที่จะได้เดินจูงมือกันไป แล้วก็อยู่ด้วยกันไปตลอดนะ ไม่ปล่อยมือจากกันนะ ขอข้อความสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่า I need your attention and care ว้าว เขาต้องการความสนใจจากคุณเนี่ย เขาเรียกร้องความสนใจนะคะ เขาอยากให้คุณสนใจเขา อยากให้คุณ take care ดูแลเขานะคะ อาจจะเป็นสายขี้อ้อนก็ได้นะ อยากให้คุณแคร์เขาเยอะๆนะคะ เพราะเขาแคร์คุณมาก แล้วเขาก็ตั้งใจไว้แล้ว สัญญาไว้แล้วด้วยนะ คนคนนี้อาจจะอยากรับรู้ความรู้สึกของคุณด้วยก็ได้นะคะ เมื่อคุณทั้งคู่มีแรงดึงดูดให้มาเจอกัน ให้มาหลงรักกัน ให้มาพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยกันเนี่ย สิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือการที่ได้เปิดใจ ให้รู้ว่าคุณทั้งคู่มีใจตรงกัน และต่างฝ่ายก็เชื่อมั่นในกันและกัน เชื่อมั่นในความสัมพันธ์นะคะ โอ้โห พลังงานดีมาก ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้าชมคลิปนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตความรักความสัมพันธ์ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ